สือสิง บุตรชายมังกรดำเฮยหลงผู้ถูกละเลย แม้เขาจะมีความสามารถ แต่ก็มักถูกมองข้ามอยู่บ่อยครั้ง แท้จริงแล้วเขาเก่งแค่ไหน และมีชะตาชีวิตเป็นยังไง หลังจากตอนที่ สิบเจ็ด ดูเหมือนว่าเขาจะตายแล้ว แต่เขาตายจริงหรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้อาจจะมาสปอยตัวละครจากเทพยุทธ์สะบั้นฟ้าท้าสวรรค์ ความถูกต้องอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่าแอดแปลมาจากบทความจีน แล้วก็ข้อมูลบางส่วนจากอินเทอร์เน็ตอีกที บวกกับความเข้าใจส่วนตัวค่ะ ดังนั้นโอกาสที่มันจะถูกต้องเป๊ะๆตามแบบซีรีส์เนี่ยน่าจะมีสักประมาณแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แล้วทำไมสือสิงถึงเป็นตัวละครที่เก่งแต่มักจะถูกมองข้ามอยู่บ่อยครั้งล่ะ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมแอดถึงบอกว่าเขาเก่ง ทั้งๆที่ตอนที่ สิบเจ็ด เนี่ยสือสิงก็เกือบจะถูกพระเอกกับท่านอาฆ่าตายไปแล้ว ทำไมแอดยังบอกว่าเขาเป็นตัวละครที่เก่งอีก เอาล่ะ เรามาฟังเรื่องราวของเขาก่อน สือสิงเป็นหนึ่งในลูกชายของมังกรดำเฮยหลง แต่ไม่ได้เกิดกับภรรยาสุดที่รักของเฮยหลงนะคะ เป็นเหมือนดวงจิตแยกมาจากเฮยหลงเฉยๆ สือสิงเป็นคนที่มีนิสัยดีโดยเนื้อแท้อยู่แล้ว ครั้งหนึ่งเขาลงมายังโลกมนุษย์ แล้วก็รับบทบาทเป็นเจ้าเมืองหลัวซา ตอนนั้นเขาเกือบจะได้แต่งงานกับหญิงสาวชาวมนุษย์ที่เขาหลงรัก แม้ว่าตัวเองจะเป็นเทพที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร แต่สือสิงกลับปรารถนาเพียงจะใช้ชีวิตอย่างสงบสุขบนโลกกับสตรีที่เขารักสุดหัวใจ ในตอนนั้นทุกอย่างก็เป็นไปในทางที่ดีค่ะ สือสิงได้พบคนรักและคนที่เขาอยากจะปกป้อง แต่แล้วในค่ำคืนแต่งงานที่ชาวบ้านทั้งเมืองล้วนมารวมตัวแสดงความยินดี ซินเว่ขุย นักบวชเผ่าเทพกับอรหันต์ทองคำก็ปรากฏตัว เพื่อจะขัดขวางสือสิง ทั้งยังทำร้ายชาวบ้าน คนรักของสือสิง นอกจากนั้นก็ร่ายคำสาปที่ร้ายที่สุดใส่สือสิง ให้เขาไม่ตาย ไม่เจ็บไม่มีความทรงจำใดๆ และในคืนพระจันทร์เต็มดวงสีเลือด ความทรงจำที่คนรักถูกฆ่าตาย จะวนเวียนตามหลอกหลอนสือสิงไปตลอดกาลนาน นี่เป็นคำสาปอมตะที่ทำร้ายสือสิงมาตลอดหลายพันปี โดยเหตุนี้เขาก็เลยล่ามโซ่ตัวเองเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลั้งมือฆ่าใครไปอย่างน่าเสียดาย และสือสิงพยายามตามหายอดฝีมือมากมายในแผ่นดิน เพื่อให้คนเหล่านั้นสังหารเขา พูดง่ายๆก็คืออยากตายแต่ตายไม่ได้ เลยพยายามหาเรื่องกับคนที่มีฝีมือไปทั่ว เผื่อว่าสักวันหนึ่งจะมีคนที่ฆ่าเขาได้ เพราะแบบนั้นในช่วงแรกของซีรีส์จะเห็นว่าสือสิงจ้องจะเล่นงานท่านอาของพระเอกอย่างเต็มรูปแบบ เพราะเห็นว่าท่านอาของพระเอกสามารถผ่านมิติพลังไร้ลักของเฮยหลงได้ ก็คงเป็นคนที่มีความสามารถมากๆ และก็คงจะเป็นคนที่สามารถฆ่าเขาได้เหมือนกัน แต่สุดท้ายสือสิงก็ยังต้องผิดหวัง เพราะว่าท่านอาของพระเอกก็ฆ่าสือสิงไม่ได้ หลายปีต่อมาเขาได้เจอกับพระเอก ก็เลยพยายามหาเรื่องให้พระเอกฆ่าตัวเอง ยิ่งเขาใช้นางเอกเป็นเหยื่อล่อ พระเอกก็ค่อยๆกระตุ้นพลังที่มีในตัวออกมา สำหรับเผ่าเทพคนอื่น นี่อาจเป็นเรื่องเลวร้าย แต่สำหรับสือสิง การที่มีคนที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ก็จะทำให้เขาได้ตายเร็วขึ้น นั่นจะเป็นการปลดปล่อยเขาจากพัฒนาการอันเลวร้ายทั้งหมด และในตอนที่ สิบเจ็ด สิบแปด ของซีรีส์ค่ะ สือสิงก็ถูกพระเอกที่ปลุกพลังไร้ลักษณ์ขึ้นมาร่วมมือกับท่านอาของตัวเอง เกือบจะฆ่าสือสิงได้สำเร็จ เพียงแต่จังหวะนั้นค่ะนางเอกก็ปรากฏตัวและบอกไปว่า นางมีวิธีแก้คำสาปของสือสิง เพียงแค่พระเอกเชื่อใจนาง นางจะต้องทำได้แน่ โดยนางเอกเอาชุดแต่งงานของคนรักสือสิงมาใส่ พร้อมเรียกชื่อเขาอย่างอ่อนโยน และวิธีนี้ก็สำเร็จ เพราะบนโลกใบนี้ คนเดียวที่ยับยั้งสือสิงได้ก็คือหมิงเว่คนรักของเขานั่นเอง ไม่กี่นาทีให้หลัง นางเอกก็ได้ปลุกพลังเทพบรรพกาลของตัวเองขึ้นมาโดยบังเอิญ และขจัดคำสาปของสือสิงอย่างหมดจด เมื่อสือสิงได้สติกลับมาอย่างสมบูรณ์ เขาก็พูดอำลา และก็ขอบคุณนางเอก รวมถึงบอกกับพระเอกว่า พระเอกไม่จำเป็นต้องทำอะไรต่อแล้ว เขาสูญสิ้นความเป็นอมตะ ตอนนี้เขาจะได้ไปอยู่กับคนที่เขารักแล้ว ดังนั้นพระเอกไม่จำเป็นที่จะต้องพยายามฆ่าเขาอีก หลังจากนั้นค่ะซือสิงก็หันไปทางหมิงเว่แล้วก็สลายไปพร้อมกัน อันนี้ก็ดูเหมือนว่าซือสิงจะได้อิสระสมใจเขาแล้วใช่ไหมคะ แต่จริงๆ มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นค่ะ ไม่นานซือสิงก็ตื่นขึ้นอีกครั้งในขุมนรก โชคดีที่การตื่นมาครั้งนี้ของเขา แม้ว่าความเป็นอมตะจะยังคงอยู่ แต่บางคำสาปก็ได้คลายไปอย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะความทรงจำที่หายไป ตอนนี้ก็หวนกลับคืนมาทั้งหมดแล้วซือสิงจำเรื่องราวความรักอันแสนลึกซึ้งระหว่างเขาและหมิงเว่ว่าที่ภรรยาที่กำลังจะแต่งงานกันได้ เขายิ่งจำได้ด้วยว่าคนที่ร่ายคำสาปและทำร้ายคนรักของเขาเป็นใคร ด้วยเหตุนี้ซือสิงจึงตัดสินใจรวมพลังกับนกอมตะและตามสังหารคนในเผ่าเทพ โดยคำทำนายที่เผ่าเทพเขาเล่าลือกันมา คือจะมีคนคนหนึ่งรวมพลังกับนกอมตะ แล้วจะสังหารเฮยหลงได้สำเร็จ แถมบุคคลนั้นจะกลายเป็นเทพสงคราม ที่นำพาความรุ่งโรจน์มาสู่มวลมนุษย์และสรรพชีวิต ซึ่งยายนักบวชเผ่าเทพซินเว่ขุย ก็คือคนควบคุมคำทำนายนี้ แล้วก็ดูเหมือนว่าทุกคนของเผ่าเทพจะเชื่อคำทำนายนี้ฝังใจ ต่อมาซินอ๋องพ่อของพระเอกก็ได้ประกาศทำสงครามและทำสัญญากับนกอมตะ เพื่อต่อต้านเผ่าเทพ สิ่งนี้กลายเป็นว่าทุกคนก็เชื่อสนิทใจว่าพ่อของพระเอกเป็นบุคคลในคำทำนาย เฮยหลงถึงขั้นลงมายังโลกมนุษย์ด้วยตัวเอง เพื่อฆ่าพ่อของพระเอก แถมฉีกปีกนกอมตะออกเป็นพันๆชิ้น เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่มีใครจะโค่นล้มเขาลงได้ ต่อมาพระเอกก็เป็นคนที่สองที่มีทั้งความสามารถโดดเด่น และมีสายเลือดที่น่าสนใจ อีกทั้งการฝึกฝนของพระเอกยังสามารถปลุกพลังเทพไร้ลักษณ์ขึ้นมาได้ด้วย ทีนี้ทุกคนก็คิดแล้วว่า พระเอกคือเทพสงครามคนต่อไป ที่จะร่วมมือกับนกอมตะแน่นอน แต่เรื่องราวทั้งหมดมันก็ผิดจากการคาดการณ์ค่ะ หลังจากการตื่นขึ้นซือสิงตัดสินใจทำสัญญากับนกอมตะ เนื่องด้วยคำสาปค่ะ ที่ทำให้เขาเนี่ยไม่มีวันตาย ดังนั้นแม้ว่าเขาจะถูกนกอมตะกัดกินชีวิตไปมากแค่ไหน สือสิงก็จะยังคงมีชีวิตอยู่ แตกต่างจากพ่อของพระเอกที่เป็นเพียงมนุษย์ แล้วพอทำสัญญากับนกอมตะก็ต้องแลกด้วยพลังชีวิตของตัวเอง มันก็จะเผาผลาญไปทีละน้อยทีละน้อยจนหมด แต่ว่าสือสิงเนี่ยโดนคำสาปอมตะอยู่ แม้ว่านางเอกจะช่วยขจัดมันไปแล้ว แต่เหมือนว่ามันจะยังขจัดไม่หมดจดนะคะ หลังจากทำสัญญากับนกอมตะ สือสิงก็หันมาร่วมมือกับพระเอกและพวก ในการโค่นล้มเทพเจ้าคนอื่นๆ ดังนั้นบุคคลที่แท้จริงในคำทำนาย ก็คือลูกชายของเฮยหลง จากคนที่ถูกมองข้าม สู่เสี้ยนหนามตำใจที่เทพเจ้าดูแลบ่มเพาะขึ้นมาเองซะงั้น ซึ่งความจริงข้อนี้ มันก็จะเป็นความจริงที่ผิดแผกไปจากการคาดการณ์ทั้งหมด กว่าที่ยายนักบวชซินเย่ขุยจะรู้ตัว มันก็ไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้แล้วนะคะ ยิ่งนางเป็นคนร่ายคำสาปอมตะใส่ซือสิงเองกับมืออีก ก็คือไม่มีวิธีแก้แล้ว ซินเว่ขุยเป็นนักบวชเผ่าเทพที่ทำนายผิดพลาดมากๆค่ะ ตั้งแต่ที่คิดว่าซินอ๋องเป็นเทพสงครามทำให้เผ่าเทพยกพวกไปรุมพ่อพระเอก ต่อมาก็ทำนายว่าพระเอกเป็นเทพสงครามอีก แต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็ยังเหมือนเดิม ว่านางทำนายผิดพลาดอีกแล้ว สุดท้ายเทพสงครามที่แท้จริง ก็คือคนที่อยู่ใกล้ตัวนางมากที่สุดแทนซะงั้นค่ะ ถึงแม้ว่าตอนเปิดต้นเรื่องสือสิงจะเป็นตัวละครที่น่าหมั่นไส้นิดหน่อย แต่พอช่วงกลางเรื่องค่ะ เขาก็หันหัวเรือมาร่วมมือกับฝั่งพระเอก และเขาก็กลายเป็นตัวละครที่น่ารักและก็น่าสงสารอีกตัวละครหนึ่งเลยล่ะค่ะ ซีรีส์ออกอากาศทางไอฉีอี้จำนวน สี่สิบ ตอนจบ มีทั้งภาคไทยและซับไทยให้รับชมพร้อมกัน ใครไม่ถนัดอ่านซับก็ติดตามภาคไทยกันได้เลยค่ะ ส่วนในคลิปหน้าอาจจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาเล่ากล่าว ก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ